เอาละครับ ก็ขอกราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่ช่อง Sorawit s กันอีกเช่นเคยนะครับ โป่ง วันนี้ผมจะมารีวิวสกินรถบิ๊กฟุตอันใหม่ คันใหม่นะครับ แต่ที่ผมไม่ไปเล่นในโหมดทั่วไปนั้นก็เพราะว่ามันเปลืองเวลานะ รีวิวในโซนได้ง่ายสุดนะ สกินรถเนี้ย ภารกิจก็มีอยู่ว่าสังหารศัตรู 30 คนจะได้รับไปเลย อ้าว ผมใส่มาผิดทุกคน แป๊บ ผมไปเปลี่ยนกัน เอาล่ะครับทุกคน ตอนนี้ผมก็ได้ทำการเปลี่ยนสกินรถเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ วันนี้ผมมากับ FC ด้วยนะครับ ก็คืออะตอมคอมนั่นเอง หรือคุณต้นนะครับ มา เรามาดูกันว่าสกินนี้มันจะสวยหรือเปล่า สวยหรือซวยนะ นี่ครับทุกคน สกินใหม่โคตรเท่ นี่นะครับ เป็นสกินของกิจกรรมอะไรก็ไม่รู้นะ ไอกิจกรรมเล่นครบ 30 นาทีนะ รูป Free Fire เขาคอลแลบกับอะไรอีกนะ เยี่ยมเลย <laughs> เยี่ยมเลย มันไม่มีเสียงรถวะ คนได้ยินผมนะ มันไม่มีเสียงรถ เดี๋ยว ขึ้นใหม่ เสียงรถผมหายทุกคน นี่ครับ ตัวรถจะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ ขึ้นมา เนี่ย พอ FC ขึ้นมันเสียงรถหาย เดี๋ยวบอกว่าลงก่อน นี่ครับ เสียงรถมาแล้ว มาแล้วก็หาย นี่ครับ ทางด้านหน้าจะเป็นสีฟ้าๆ นะ ด้านหลังก็เป็นสีขาว ล้อเป็นสีดำ มีสีม่วงด้วย ก็มีด้านท้ายนี่จะเป็นสีทองนะ สำหรับวันนี้เราก็ขอลากันไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย